สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตร 3 ตัวบนตรงที่เข้ากันนะคะ สูตรนี้เข้าจริงๆนะคะ แต่ว่าพี่ช้างคำนวณเมื่อคืนนี้ไม่ได้เอาลงคลิปให้นะคะ เพราะว่ามันใกล้วันออกแล้วนะคะ มันก็ไม่ทันแล้วนะคะ ถ้าลงวันที่หวยออกนะคะ เขาก็จะมาพูดว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่นะ เขาก็จะใกล้เคียงกับสูตรนี้นะคะ FC ใกล้เคียงกับสูตรนี้ พี่ช้างก็เอาในสูตรนี้มาคำนวณอีกทีนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดไง FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โซนที่เอามาตั้งนะคะ FC แบบนี้นะ สมมุติว่างวดนี้นะ สองตัวบนของงวดนี้กับสองตัวล่างของงวดนี้ที่เราเอามาตั้งค่ะ แบบนี้นะ ทีนี้เรามาบวกกันเลยนะคะ เอา 6 ตัวนี้มาบวก 1 เป็น 7 นะคะ แล้วก็เอา 4 ตัวนี้มาบวก 3 ก็ยังเป็น 7 นะคะ ก็คือตัวเนี้ยค่ะ อันนี้ยังเป็นสูตรเก่านะคะ ที่อีกสูตรที่ช้างลงไปนะคะ แต่ว่าหลักสิบนี้กับหลักหน่วยนี้จะคำนวณอีกแนวหนึ่งนะคะ เอา 4 บวก 7 เป็น 1 ค่ะ เอา 1 บวก 7 อีกทีนะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ 8 9 นะคะ โซนหลักสิบค่ะ เอา 4 ตัวนี้บวกกัน 2 ครั้งนะคะ แล้วก็มาบวก 1 นะคะ แล้วก็บวก 7 นะคะ 4 บวกกัน 2 ครั้งเป็น 8 ค่ะ 8 บวก 1 เป็น 9 ค่ะ เอา 9 มาบวก 7 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ เอา 6 บวก 1 อีกทีนะคะ ก็เป็น 7 ค่ะ อันนี้ได้ตัวเดียวนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ เอา 4 บวก 3 เป็น 7 ค่ะ เอา 6 บวก 1 ก็ยังเป็น 7 นะคะ บวกกันลงมาอีกทีนะคะ FC 7 บวก 3 เป็น 0 บวก 4 ก็เป็น 4 ค่ะ 6 บวก 1 เป็น 7 ค่ะ เอา 7 มาบวก 7 ก็เป็น 4 ค่ะ แบบนี้นะ บวกกันลงมาอีกทีนะคะ ประมาณนี้เราก็จับคู่ก่อนค่ะ คำนวณอีกแนวหนึ่งนะคะ เขาก็เข้าที่ตัวนี้เลยนะคะ มาดูกันงวดที่ 2 ค่ะ เอา 7 บวก 5 นะคะ ก็เป็น 12 ค่ะ เอามาตั้งนะคะ เอา 8 บวก 8 นะคะ ก็เป็น 6 เอามาตั้งนะคะ แล้วก็เอา 7 ตัวนี้ค่ะ 7 บวก 2 เป็น 9 ค่ะ เอา 9 บวก 6 นะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ 5 6 ค่ะ เอา 8 บวก 8 เป็น 6 นะคะ แล้วก็มาบวกแบบนี้อีกทีค่ะ 7 บวก 7 ก็เป็น 14 ค่ะ เอา 4 มาบวก 8 ลงท้ายเลข 2 ค่ะ เอา 2 มาบวก 6 นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ 8 บวก 1 อีกทีนะคะ ก็เป็น 9 นะคะ เอา 7 บวก 5 นะคะ ก็เป็น 12 ค่ะ 8 บวก 8 เป็น 6 นะคะ แบบนี้นะ FC เราก็บวกลงมาอีกทีนะคะ 7 บวก 5 บวก 2 นะคะ ก็เป็น 4 ค่ะ เอา 4 มาตั้งนะคะ เอา 8 บวก 8 เป็น 6 ค่ะ เอา 6 บวก 6 ก็เป็น 12 ค่ะ มาตั้งนะคะ แล้วก็ 4 บวก 2 เป็น 6 นะคะ แบบนี้นะ เราก็จับคู่ก่อนนะ โซนนี้นะ ก็เข้าที่มุมนี้เลยนะคะ FC เดี๋ยวท้ายคลิปนะ เดี๋ยวพี่ช้างก็จะอธิบายอีกทีนะคะ ว่าเข้าจริงๆนะ เพียงแต่ว่าไม่ได้เอามาลงให้นะคะ เอามาต่อกันงวดที่ 3 นี้นะคะ เอา 9 นี้มาบวก 7 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ เอา 6 นี้บวก 7 เป็น 3 นะคะ แล้วเอา 9 ตัวนี้ค่ะ บวกลงมาอีกทีนะคะ 9 บวก 6 เป็น 15 เอา 5 มาบวก 3 เป็น 8 ค่ะ 8 9 นะคะ เอา 6 ตัวนี้มาบวก 7 เป็น 13 นะคะ แล้วบวกกันลงมาอีกทีนะคะ 9 ตัวนี้บวกกัน 2 ครั้งเป็น 8 ค่ะ 8 บวก 7 เป็น 15 นะคะ เอา 5 มาบวก 3 ก็เป็น 8 ค่ะ บวก 1 อีกทีนะคะ ก็เป็น 9 นะคะ เป็น 9 ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เอา 9 บวก 7 เป็น 6 ค่ะ แล้วก็เอา 6 บวก 7 เป็น 3 นะคะ บวกกันลงมาอีกทีค่ะ FC 9 บวก 7 เป็น 6 ค่ะ เอา 6 บวก 6 เป็น 2 ค่ะ แล้วเอา 6 นี้บวก 7 เป็น 3 ค่ะ เอา 3 บวก 3 เป็น 6 นะคะ บวกกันแบบนี้อีกทีค่ะ ก็เป็น 8 ค่ะ ไม่งงเนาะ จับคู่ก่อนนะ นี้จับคู่เสร็จนะคะ มุมนี้เลยนะคะ FC มาต่อกันงวดที่จะออกนี้เราก็เอาตัวนี้มาตั้งนะคะ เอา 2 ตัวบนของงวดที่ออกไปนี้นะคะ แล้วก็เอา 2 ตัวล่างของงวดก่อนหน้านั้นเอามาตั้งด้วยนะคะ FC เอามาตั้งนะคะ บวกกันต่อเลยนะคะ 9 บวก 6 นะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ 8 บวก 1 เป็น 9 นะคะ เอา 9 ตัวนี้ค่ะ บวกลงมานะคะ 9 บวก 5 เป็น 4 ค่ะ เอา 4 บวก 9 เป็น 3 นะคะ 3 4 ค่ะ เอา 8 ตัวนี้บวก 1 เป็น 9 นะคะ 9 บวก 9 อีกทีนะคะ เป็น 8 นะคะ เอา 8 มาบวก 1 เป็น 9 ค่ะ 9 บวก 9 อีกทีนะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ บวก 1 อีกทีนะคะ เป็น 9 นะคะ ก็ยังจะมาแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เอา 9 ตัวนี้นะ ส่วนหลักหน่วยนี้เอามาบวก 6 นะ ก็เป็น 5 ค่ะ เอา 8 ตัวนี้มาบวก 1 เป็น 9 ค่ะ แล้วมาบวกกันทั้งหมดนี้นะคะ 9 บวก 6 เป็น 5 เอา 5 บวก 5 เป็น 0 ค่ะ เอา 8 บวก 1 เป็น 9 ค่ะ 9 บวก 9 เป็น 8 นะคะ บวกกันนะคะ เขายังจะมาแบบนี้หรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะคะ FC เดี๋ยวจับคู่ก่อนนะ อันนี้แคปเจอร์เลยนะ FC เดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะ เดี๋ยวเอามาอธิบายนะ สูตรนี้เขาหวิดไป ถ้าเราเพิ่มแต้มตัวนี้ 5 แต้มนะคะ ก็เป็น 8 ก็ยังเข้าอยู่ เข้าตรงๆเลยนะคะ ส่วนที่พี่ช้างเอามาคำนวณสูตรนี้นะ เมื่อคืนนี้ค่ะ พี่ช้างคำนวณนะคะ คำนวณให้มันต่างกันอีกนิดหนึ่งนะ พี่ช้างก็เลยเอามาเทียบชนดูว่าเขาจะชนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่ชนกันนะคะ พี่ช้างก็เลยลองมาจับคู่ดูนะคะ แล้วก็เอาอีกสูตรของหลักร้อยนั้นนะเอามาจับคู่ดูนะคะ พี่ช้างก็เลยถูกตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นสูตรที่ต่างกันออกไปนะคะ แบบนี้นะ อันนี้คำนวณเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้หลักสิบนี้พี่ช้างก็เลยลองมาคำนวณอีกแนวหนึ่งนะ เขาก็เลยคล้ายกันที่เลข 9 นะคะ ส่วนหลักหน่วยนี้เขาไม่คล้ายกันนะคะ เขาก็ต่างกันไปนะคะ ก็เลยลองเอามาเล่นดูนะคะ เมื่อคืนนี้พี่ช้างก็เลยว่าถ้าเอามาลงคลิปก็มันเป็นวันหวยออกแล้ว บางคนบางท่านก็น่าจะไม่ทันแล้วก็เลขมันเยอะเกินไป กลัว FC สับสนนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาลงให้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้พี่ช้างถูกจริงๆนะคะ สูตรนี้ ส่วนสูตรนี้เดี๋ยวเรามาปรับปรุงหรือเพิ่มอีก 5 แต้มนะคะ ก็ยังคำนวณตามนี้แหละค่ะ จะเพิ่มอีก 5 แต้มนะคะ ว่าจะมาชนกับสูตรที่เข้านี้หรือเปล่านะคะ FC นะ สูตรที่เข้านี้ก็คือเมื่อคืนนี้ที่พี่ช้างคำนวณดูนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะ ตามหลักก็คือแค่ 2 ชุดเองนะคะ แล้วพี่ช้างก็ลองคำนวณอีกสูตรเขาหลักร้อยเนี่ยจะเป็น 5 กับ 3 นะ ก็เลยลองจับคู่ดูนะคะ ก็เลยไม่กล้าเอาลงให้นะคะ เพราะว่าหลักร้อยเขาไม่ตรงกันนะ พี่ช้างก็เลยเอามาเล่นเองก็เลยถูกนะคะ ก็สูตรนี้เข้าจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวที่เขาเข้ากันสักหน่อยนะ งวดที่ 1 นะมาด้านขวานะคะ งวดที่ 2 ก็ยังมาด้านขวานะคะ งวดที่ 3 นี้มาด้านซ้ายนะคะ ส่วนงวดที่ 4 นี้จะมาด้านซ้ายหรือเปล่านะคะ อันนี้เขาดังนะงวดที่ผ่านมานี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะออกย้อนหลังหรือเปล่านะคะ ก็มีแค่ 2 ตัวนี้เอง เราชอบเราก็กลับเผื่อนิดหนึ่งนะ ส่วน 2 ตัวบนนี้พี่ช้างก็จับเผื่อทุกตัวแล้วนะคะ FC เดี๋ยวก็เราก็มาดูสูตรที่เราจะปรับปรุงกันนี้อีกนิดหนึ่งนะคะ มานี้นะคะ FC ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปังเลยนะคะ ส่วน 2 ตัวล่างนั้นก็ยังเข้าอยู่นะคะ เข้าไปดูเลยนะคะ พี่ช้างก็ลงไปแล้วนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ